ยัง
ยัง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 
ใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ ใจยังคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้ว จำเป็นต้องตัดใจตัวเอง ผมตาลงแล้วแล้วกล่าว บอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอคงเป็นไปไม่ได้ ใจยังคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้ว จำเป็นต้องตัดใจตัวเอง ผมตาลงแล้วเลิกลา บอกใจว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป โอ้โห
เป่าเป่าเป่าแซก
พอแล้ว ปล่อยแล้ว
หมดแล้วครับผมครับ เย้ สั่งอาหารครบหรือยังครับผม
เป็นยังไงคะ ฟินกันไหมคะ ฟินมากไหมคะ ตรงเนี้ยฟินดูท่าเนี่ยหิวมากค่ะ
หิวใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยว
กิจกรรมที่ Exclusive ฮะก็รู้สึกว่ากับแฟนๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้ด้วยกันส่วนมากก็คือเราจะเจอกันตามงานคอนเสิร์ตตามงานอีเวนต์ได้ร้องเพลงกันแต่นี่
ค่ะ อืม
ชาบูตงเขาจัดกิจกรรมพิเศษพิเศษให้เราทำกันต้องขอบคุณมากๆฮะแล้วก็ที่สำคัญราเมงที่นี่อร่อยมากครับ
อืม อ่า
นอกจากราเมงแล้วผมแนะนำเลย
ยังไงครับคุณ
ข้าว ข้าวที่นี่ก็อร่อย
ใช่ไหม
ใช่ข้าวสวย ข้าวทั้งสวยและอร่อยเลยครับที่นี่
โอ้
ข้าวหมูชาชูผมบอกเลยว่าเด็ด
ย
อ่า
นะฮะเป็นเมนูโปรดของผมอีกหนึ่งเมนูนอกจาก
อือฮึ ทงคัตสึอือฮึ
ทงคัตสึ ราเมงนะครับผมแล้วก็
อร่อยจนลืมรีเทนเนอร์
ใช่กินจนเพลินเลย
คือเพลินไงอร่อยมากฟินแล้วก็เหมือนแบบว่าฝันออกไป
อิ่มแล้ว จำได้ผม นั่งโต๊ะนี้เลย
ตอนนี้เลย
กับคุณป้าเดินมาสองคนที่เดินลงมาแล้วเฮ้ยป้าลืมเรนเนอร์รีบวิ่งขึ้นมาพี่บอกอ๋อเห็นแล้วค่ะอยู่ในทิชชู่ใช่ไหมคะแต่หนูทิ้งไปแล้วค่ะ
อ่าฮะ เดี๋ยวหนูไปอ๋อเห็นแล้วค่ะอยู่ในที่ช่วยใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูไปคุยมาให้ค่ะแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ก็คุณมาก็ล้างให้อย่างดีเลยทำความสะอาดให้ด้วยครับผม
นะคะ อ่าฮะ แล้วน้องเต๋าได้มาเจอกับแฟนๆแบบนี้ที่เขามาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ผมจะรับรู้ตลอดว่าแฟนๆเนี่ยพอมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม
ก็จะมาถามตลอดพี่เต๋าชอบกินอะไรอ่ะเลือกอะไรอ่ะ
รสไหน
เอาอันไหนอ่ะเลือกอะไร
โดนหลอกถามตลอด
สมมติว่ามีสามรสเลือกรสไหนอะ
ชอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็หลอกถามเรา
อือฮึ
บางทีเราก็เผลอตอบไป
เออ
ฮะ
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไปแรนดอมอยู่ดี
ไอ้ที่บอกว่า ก็แรนดอมอยู่ดีก็ยินดีก็เพราะโชคดีมากนะว่าทุกคนรู้คำตอบหมด
ใช
แต่ว่าเราเป็นผู้โชคดีที่เราได้มาร่วมงานได้มาดู
่
คชาทำอาหาร
แล้วเราก็ทำไงเราเมื่อกี้เราทำหรือเปล่าตอนที่
ไม่
ใช้ทีมทำอย่างเดียว
ผม
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ทีมเต๋านี่ตกลงเต๋าเขาสอนเราหรือเราไปสอนเต๋าอีกทีนึงคะ
ผมเข้า
สอนเต๋าค่ะ
ใจว่าให้เราบอกเขาไงผมก็เลยไม่แตะเลย
อ๋อเราเป็นมือหัวหน้าเชฟ
เป็นเชฟไง
อ๋อเราเป็นเช็คความเรียบร้อย
เป็น เชฟ
อ๋อ
เป็นเชฟ
พอเถอะ
เอาเหรอ
ถามถึงเมนูนี้หน่อยเพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำให้ทุกคนได้มาอยู่ตรงนี้
โอ้ย ครับผม
นั่นก็คือทงคัตสึชาชูเมน
ครับ
ทำไมถึงชอบเมนูนี้เป็นพิเศษคะ
ทำไมถึงชอบเมนูนี้เป็นพิเศษความจริงเราชอบกันหลายเมนูมากนะครับวันที่เราจะเลือกว่าเอ้ยเราจะเลือกเมนูไหนดีแต่เมนูนี้ดูเหมือนจะลงตัวที่สุดเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกไปเราเป็นเด็กวัยกำลังโต
อ๋อ
หมูชาชูเป็นอะไรที่สำคัญกับเรามากนะฮะ
โตมากครับส่วนเนี่ย
ใช่
แต่เราสามารถออกกำลังกายได้แต่มันอร่อยไง
ใช่ อร่อยจริงๆอร่อยมากๆครับผมเราก็เลยตัดสินใจกันว่าเฮ้ยต้องเป็นเมนูนี้แหละ
เมนูนี้แหละที่ถูกใจที่สำคัญเลยก็คือมีให้ใส่หอมและต้องซอยหอมด้วยใช่ไหมคะ
ถึงพ้องต้องกัน ใช่
ตอนนี้เขายังคิดกันอยู่ว่ามันยังไม่ได้เห็นซอยหอม <laughs> เขายังแอบบ่นกันอยู่นะ
เอ้า ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ผมซอยแล้วนะเมื่อกี้
เมื่อกี้คุณซอยอยู่ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวให้กินก่อนให้กินก่อน
เดี๋ยวดูก่อนว่าเอ๊ะไม่แน่จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พอเขาอิ่มแล้วเราก็เนียนๆเดินไป
โอ้โหโอ้โห
แล้วทำบ่อยใช่ไหมเนี่ย
อะไรครับ
ทำบ่อยใช่ไหมเนี่ยอิ่มแล้วเนียนๆเดินออกไปเนี่ย
ก็ลืมรีเทนเนอร์ครับผมฮะ
ให้ฝากผลงานหน่อยละกันว่าช่วงนี้แต่ละคนมีผลงานอะไรกันบ้าง
ก็ ฝาก ซิงเกิลไปด้วยแล้วกันนะครับเรารู้กันอยู่แล้วแหละแต่เราต้องรู้กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
พนักงานในร้านยังไม่รู้เลย
อุ้ยเราผมโฆษณาผมโปรโมทเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย นี่เขาพูดยูไอยูทูบทุกรอบ
ประชาอัลบั้มชื่อว่าอะไรครับ
เอาเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่
ชื่อ รอพี่อยู่ทางโน้น
ซิงเกิลนะชื่อรอฉันอยู่ตรงนั้นนะครับก็
อ๋อ
ดาวน์โหลดได้แล้วทาง iTunes นะครับผมแล้วก็เย็นนี้เราไป pre-order กัน ที่สุขุมวิท39
เฮ้ยขอ2 แผ่น
นี่คือขอเดี๋ยวก่อนขอนี่คือขอพี่หรือว่าขอเลย
ขอซื้อ
อ๋อ
อ๋อ ต้องอย่างนี้
นี่เขา
นะฮะ
นี่สองใช่ไหมเมื่อกี้นี่เขาไปห้านะสูงสุดนี่เขาไปห้า
ไม่เป็นไรครับบ้านผมฟัง2 เครื่องพอครับในรถกับที่บ้านก็พอครับผม
นะฮะแล้วก็
นะคะ
เอาเป็น
เขาต้องมีกันและกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
มาเลยแบบ เข้าใจสติ๊กเกอร์ น้องคนนี้ชัดมากเลย1 2 3น้องนี้เขินๆนะขอพูดเมื่อกี้ น้องเรียน acting ที่ไหนมา
ไม่ได้เลยอ่ะ พูดนี้
เอา inner
inner ดีมาก
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับ
อ่ะของ
ครับ
อัลบั้มนะครับผมแล้วก็
ฝากต่อ
ฝากซีรีส์ช่วงต้นปีหน้าไปด้วยแล้วกัน
ตอนว่า
อะไรนะเขายัง
ชื่อตอนอะไรนะ
ไม่บอกเขายังไม่บอก
อ๋อเขายังไม่ให้บอกให้อุบไว้ก่อน
เฮ้ยอุบไว้ก่อน
แต่รู้ว่าเป็นซีรีส์แน่นอน
แต่รู้เป็นซีรีส์แน่นอนนะฮะ
อ่าฮะยังไงก็ติดตามด้วย
ที่อุบไว้เนี่ยเขารู้กันหมดแล้ว
ก็เขารู้ไงแต่เดี๋ยวเราค่อยบอกอีกทีอย่างเป็นทางการ
โอเค
อ๋อถือว่าไม่ได้หลุดจากปากคชาอะไรอย่างงี้เพราะเขารู้หมดแล้ว
อะไรนะ หลุดจากปากผมก็ได้
เออ
ครับโอ้ยลืมไป
เขาปกป้องกันน่ะดูสิ เขาปกป้องกันอ่ะของ
นะฮะฝากไปด้วยอ่ะเต่าบ้าง
น้องเต๋าบ้างฝากผลงานหน่อย
ตอนนี้มีละคร on ซีรีส์ on อยู่ครับผมทางช่อง True for You ของเรานะครับก็วันจันทร์อังคารนะครับ
ค่ะ
1 ทุ่มตรงนะครับผม Kiss Me รักล้นใจในแกล้งจุ๊บแล้วก็เพิ่งปล่อย MV เพลงประกอบซีรีส์นี้ด้วยผมร้องเอง
ค่ะ
เล่นเองด้วยเล่นคนเดียวเลย
เล่นเองร้องเอง
ไม่มีนางเอกด้วย
ไม่มีนางเอกด้วย
เพราะว่าชื่อเพลงว่าโคตรเหงา
โอ้โห
โคตรเหงาครับผมก็ฝากด้วยครับ MV เพิ่งทวิตไปเมื่อวานเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะลงอีกนะครับลงเรื่อยๆแล้วก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ อีกแนวหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสได้ร้องครับผมก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวใหม่ที่แฟนๆไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ้าวอย่างนี้ก็รอฟังนะคะแล้วก็ดาวน์โหลดได้เนาะ
ครับผม ครับ
ดาวน์โหลดได้ไหม
นั่นก็น่าจะได้นะครับ
นะ
อะไรนะต้องได้สิเอ้ย
ดาวน์โหลดกันได้นะ
ไม่รู้ว่าลง iTunes หรือยัง
อ๋
อ๋อก็ต้องรอเดี๋ยวอัปเดตอีก
ใช่ใช่ครับ
อก็รอติดตาม
ที
ใช่ครับ
นะคะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
สุดท้ายเลยเขาบอกแอบมีข่าวเมาส์มา
ว่า
ว่าคุณสองคนเนี่ยแยกทางเอ้ย ไม่ใช่เหมือนจะแยกกันจริงหรือเปล่าหลายๆคนเนี่ยเขาเกิดความสงสัยเพราะว่าเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ละคนก็มีงานกันเยอะไม่เห็นจะค่อยได้สนิทสนมกันสักเท่าไหร่เขาเลยบอกว่าขออย่างนี้ได้ไหม ขอสักหนึ่งแอคที่เป็นการแบบว่ากระชับสัมพันธ์ให้เห็นว่าเรายังเป็น แสดงให้เห็นว่าคุณสองคนเนี่ยยังเป็นคู่จิ้นคู่เพื่อนสีกันอยู่ โอ้โห
อย่าเข้าข้างหลัง
ผมไม่ได้พูดนะ
อ่ะพร้อมไหมคะสักหนึ่งแอคอ่ะกล้องคะ
แล้วทำไมวันนี้มันสูงวะ
เฮ้ยไม่ได้เสริมเหมือนเดิม
ชัตเตอร์กันได้เลยอ้าวขอภาพฟินๆสักหนึ่งภาพแล้วกันหนึ่งแอคแล้วกันค่ะ
ไหลมาสัก
อ๋อนี่บอกว่าแอคเดียวไม่พอขอ16แอคแล้วกันไหลๆไปเรื่อยๆอ่ะ1
รูปไปหน่อยหนึ่งสองสาม
2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เดี๋ยวก่อนในขณะที่เต๋าเปลี่ยนไปเรื่อยๆคชาจะท่าเดียวเลยเหรอคะ นี่นะคะก็แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าทั้งสองคนยังคงเป็นเพื่อนซีเพื่อนรักกันอยู่อย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะแยกจากกันไปไหน
แยกไม่ได้ครับเพราะว่ายังรับงานคู่กันอยู่ครับผม
ได้ยินแล้วนะคะรับการคู่นะคะจ้างได้ค่ะโอเค
ครับผม
นะคะสนุกสนานกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสักครู่นึงเราจะได้ไปถ่ายรูปกันด้านหน้าด้วยนะคะ
เย่
<laughs> ที่บอกถ่ายรูปแล้วแสดงว่าใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้ว <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมูฟนะคะไปถ่ายรูปกันด้านหน้า